สยองวันเดินป่า ประพันธ์โดยไตรโศก ท่ามกลางสภาวะที่ประเทศตกอยู่ในความวุ่นวาย มองไปทางใดก็มีแต่ผู้คนที่ซึ่งกำลังตกที่นั่งลำบาก ทั้งเรื่องเศรษฐกิจที่กำลังถดถอยและเรื่องโรคระบาดที่มีมากจนประชาชนชินชาจากหวาดกลัวกลายเป็นต้องพยายามอยู่กับมันให้ได้ แม้จะยากลำบากทุกหย่อมย่าพบเพียงความหดหู่ ข่าวสารไม่ว่าจะมาจากทางไหน ล้วนมีแต่เรื่องที่ประชาชนแบ่งฝักแบ่งฝ่ายสาดโคลนใส่กัน จนวุ่นวายไปหมด สิ่งต่างๆเหล่านั้นย่อมก่อกำเนิดความเครียดให้แก่ผู้รับรู้ และแน่นอน เมื่อเครียดก็ต้องหาที่ระบาย บางคนอาจหันหน้าเข้าหาธรรมะ เข้าวัดสวดมนต์ถือศีล บางคนที่ยังเป็นวัยรุ่นวัยคะนอง ก็หันไปพึ่งเสียงเพลงและน้ำเมาตามร้านเหล้าผับบาร์ แต่ยังมีอีกหนึ่งกลุ่มที่เลือกจะใช้วิธีธรรมชาติบำบัด ออกเดินทางไปพักผ่อนตามภูเขาป่าใหญ่ ให้ความเงียบสงบของป่าเขาลำเนาไพร ช่วยหลอมความรู้สึกที่พังจนจิตใจเหนื่อยล้า ให้กลับมามีชีวิตชีวาได้ดังเดิม ต้อม ไม้ และพง สามเด็กหนุ่มวัย 25 ปี ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่ว่า พวกเขามักจะออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆ ไม่จำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นป่าทึบเขาสูงที่ไหนก็ได้ ขอให้มีธรรมชาติสวยงาม และความเงียบสงบ พวกเขาพร้อมจะไปทันทีที่มีโอกาส กล่าวคือ เมื่อว่างเว้นหรือมีวันหยุดจากงานประจำที่ทำอยู่บริษัทเดียวกัน ทั้งสามจะค้นหาสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ และเดินทางไปที่นั่นตามแต่สถานการณ์จะเอื้ออำนวย และหลังจากการระบาดของโรคระลอก3 บริษัทต้นสังกัดของพวกเขาก็มอบวันหยุดยาวให้พร้อมเงินชดเชยก้อนหนึ่ง นั่นเองถึงให้สามหนุ่มอยู่ในสภาวะคนว่างงานมาแล้วเกือบ4 เดือน เสียงแจ้งเตือนข้อความเข้าดังจากโทรศัพท์ที่วางอยู่บนหัวเตียง ไม้เอื้อมมือหยิบมันออกมาเปิดอ่าน พบว่าเป็นข้อความจากต้อม หลังจากกรอกตาอ่านอยู่ครู่เดียว เขาก็ยิ้มกว้าง กดโทรศัพท์กลับไปหาผู้ส่งทันที และเมื่ออีกฝ่ายรับสาย เขารีบพูดกรอกเร็วปือด้วยอาการตื่นเต้น จริงหรือเปล่าล่ะวะ จริง ปลายสายตอบ นี่กูอยู่กับพี่เขาเนี่ย ตกลงเอายังไง ไปไหม โอกาสแบบเนี้ยหายากนะโว้ย ไปไป ไม่พลาดอยู่แล้วเพื่อน เออ มึงโทรบอกไอ้พงด้วยก็แล้วกันนะโว้ย ต้อมบอกแล้วตัดสายไป ไม้รีบโทรหาเพื่อนรักอีกคนทันที ไม่มีรอช้า และเมื่อพงรับสาย เขาบอกข่าวดีด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม เฮ้ย ไอ้พง พี่ชายของไอ้ต้อมบอกว่ามะรืนน่ะ เขาจะเดินป่า คราวเนี้ยเป็นป่าลึกนอกเขตอุทยานเลยชวนเรา มึงว่าไงจะเอาด้วยไหม เฮ้ย ก็เอาสิวะ พงตอบสั้นๆ และบอกว่าเย็นนี้จะเข้ามาหาไม้ที่บ้าน เพื่อพูดคุยกันอีกครั้ง แล้วจึงวางสายไป ไม้ทิ้งตัวลงนอนที่เดิม ยิ้มให้กับความคิดความฝันว่า 3-4 วันหลังจากนี้ เขาและเพื่อนจะได้รับประสบการณ์แบบไหนกันนะ การผจญภัยแบบไหนกันที่รอพวกเขาอยู่ การได้นอนอ้างแรมในป่าลึกป่าดิบที่อยู่นอกเขตควบคุม ซึ่งมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล และไร้สิ่งอำนวยความสะดวก จะสนุกขนาดไหน เย็นนั้นพงมาหาเขาที่บ้านตามที่บอกเอาไว้ โดยพ่วงเอาต้อมมาด้วย พร้อมอาหารและเครื่องดื่ม แม้พวกเขาจะยังไม่วัยรุ่นอยู่ก็จริง แต่กลับไม่ถวิลเครื่องดื่มมึนเมาแต่อย่างใด อาจเป็นเพราะครอบครัวของพวกเขาเลี้ยงดูมาโดยปราศจากเรื่องเหล่านี้ให้เห็นกระมัง ดังนั้นเครื่องดื่มที่พวกเขามักจะดื่มด่ำกันจะมีแค่น้ำอัดลมเท่านั้น จากข้อมูลที่ต้อมตัวตั้งตัวตีในการออกเที่ยวในครั้งนี้บอก คือรุ่นพี่ของเขาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มีกำหนดการที่จะออกเดินสำรวจพื้นที่กันในวันมะรืนที่จะถึง ด้วยความที่ต้อมเคยอ้อนวอนไว้หลายครั้งว่าอยากได้ประสบการณ์แนวใหม่ ที่สุดวันที่ฟ้าประทานให้ก็มาถึง ครั้งนี้รุ่นพี่ของต้อมคนนั้นจะเป็นหัวหน้าชุด และเขาสามารถยัดเอาทั้งสามเข้าไปในรายชื่อได้ นั่นเป็นการสานฝันของเด็กหนุ่มทั้งสามได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว พวกเขาพูดคุยกันจนดึก รุ่งเช้าอีกวันก็แยกย้ายกันเตรียมข้าวของที่จำเป็น เมื่อถึงวันนัดหมาย ต่างคนต่างเดินทางไปรวมตัวกันที่อุทยานแห่งชาติแห่งนั้น ก่อนเวลานัดเกือบชั่วโมง ต้อมรู้สึกแปลกใจที่ไม่เห็นใครเลยสักคนเดียว พักใหญ่รุ่นพี่ของต้อมก็เดินออกมาจากด้านหลังสำนักงาน พร้อมกับเจ้าหน้าที่คนอื่น
พี่พาพวกมึงไปได้ด้วยก็จริง แต่เรื่องความปลอดภัยต้องดูแลกันเอาเอง อย่างที่รู้คือข้างบนเขาไม่รับรู้เรื่องนี้ เข้าใจนะ
รุ่นพี่ของต้อมบอก ซึ่งมันไม่ใช่ข้อมูลที่น่าตกใจแต่อย่างใด เพราะทั้งสามเข้าใจดีว่าการท่องเที่ยวในครั้งนี้เป็นไปอย่างลับๆ เพียงแค่รุ่นพี่แอบพาพวกเขาไปด้วย ก็เป็นการฝ่าฝืนคำสั่งมากพอแล้ว คณะของเจ้าหน้าที่ป่าไม้6 นาย รวมทั้งรุ่นพี่ของต้อมคนนั้นด้วย เดินนำพวกเขาทั้งสามลัดเลาะไปตามป่าไม้รกครึ้ม ผ่านห้วยน้อยใหญ่ที่น้ำใสไม่ลึกเกินกว่าครึ่งเอว ผ่านดงหวายป่าที่ออกผลเป็นพวงใหญ่ เที่ยงของวันนั้น พวกเขาก็หยุดพักยังหลืบเขาตอนหนึ่ง ห่างจากเขตรับผิดชอบของอุทยานเกือบ7 กิโล บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อดัง คืออาหารกลางวันที่ทั้งสามควักเอาออกมาต้ม รวมกันในกระบอกไม้ไผ่ในช่วงเที่ยงของวัน แม้มันจะเป็นอาหารพื้นๆ หากินได้ไม่ยากนัก แต่บรรยากาศของผืนป่าที่โอบล้อมทำให้รสชาติของมันอร่อยกว่าที่เคยกินเป็น 2-3 เท่าตัว
พวกน้องเนี่ยไม่กลัวผีสางนางไม้กันบ้างหรือยังไง เที่ยวกินนอนในป่าแบบนี้
เจ้าหน้าที่คนหนึ่งถามขึ้นหน้าตาย
เออ ผีคงไม่ทำอะไรเราหรอกมั้งครับ เราแค่มาเที่ยวไม่ได้มาทำอะไรไม่ดี ถ้าจะหลอกพวกเราก็คงใจร้ายเกินไปหน่อยแล้วนะครับ
ต้อมบอก
เออ นั่นสินะ คงจะใจร้ายเกินไปหน่อย
เจ้าหน้าที่คนนั้นพยักหน้าเนิบเหลียวมองคนอื่นๆที่นั่งบ้างยืนบ้าง แต่ทุกคนหันมามองทั้งสามเป็นตาเดียว เล่นเอาต้อมเกิดอาการเสียวแปลกๆขึ้นมาอย่างยากจะหักห้าม ขณะกำลังดื่มด่ำกับรสชาติของเส้นบะหมี่และความสวยงามของธรรมชาติ หนึ่งในคณะของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็กลับเข้ามายังจุดที่พวกเขาอยู่ พร้อมสีหน้าบอกความกังวลอย่างหนัก
พวกตัดไม้
เขาพยายามกระซิบบอกคนอื่นๆในคณะ แต่เสียงมันก็ดังพอจะให้พวกของไม้ได้ยิน
มีอาวุธด้วย
ข่าวร้ายที่ทำลายความสุขของการท่องธรรมชาติเยือนพวกเขาเร็วกว่าที่คาดเอาไว้ รุ่นพี่ของต้อมบอกเสียงเครียดว่าให้ทั้งสามหลบออกไปก่อน ถ้าเป็นไปได้ก็ให้ย้อนกลับไปยังอุทยานเพื่อความปลอดภัย เพราะข้างหน้าห่างออกไปไม่ไกลนัก มีพวกตัดไม้เถื่อนพร้อมอาวุธครบมือ หากเกิดการปะทะขึ้นมา พวกของต้อมที่ไม่เคยผ่านการฝึกซ้ำยังไม่มีอาวุธ อาจเป็นพวกแรกที่ต้องตายอย่างน่าอนาถ
พวกมึงจำทางกลับกันได้ใช่ไหม พากันกลับไปเลย เดี๋ยวนี้เลย
รุ่นพี่ของต้อมบอกก่อนจะหันไปปรึกษากับคนอื่นๆว่าจะเอาอย่างไรกันต่อไป ต้อมและคนอื่นๆเชื่อฟังแต่โดยดี เรื่องเส้นทางที่จะเดินกลับไปยังอุทยานนั้นไม่ใช่ปัญหา พวกเขาทั้งสามเดินป่ามาก็ไม่ใช่น้อยปี สัญลักษณ์รอยเท้าต้นไม้ต้นหญ้าที่หักเพราะการเดินเหยียบทุกอย่างล้วนเป็นเครื่องนำทางได้เป็นอย่างดี นั่นคือสิ่งที่ต้อม ไม้ และพงคิด การเดินออกจากป่าทึบโดยไม่มีเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ในการช่วยนำทางไม่ได้น่าหวาดหวั่นเกินกว่าการที่ต้องหมอบอยู่หลังดงกระสุนหากเจ้าหน้าที่ป่าไม้และคณะตัดไม้เถื่อนเกิดปะทะกันเข้าจริงๆ แต่แล้วราวกับเทวดากลั่นแกล้งพวกเขาก็มิปาน เพราะอยู่ดีๆเกิดพายุฝนคะนองอย่างหนักและไม่ทันได้ตั้งตัว พวกเขาต้องก้มๆเงยๆกึ่งวิ่งกึ่งเดินมองหาที่หลบฝนกันจ้าละวัน จากตอนแรกที่คิดว่าการเดินย้อนกลับทางเก่าไม่ใช่เรื่องยาก ตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะฝนที่กระหน่ำซัดนั้นทำให้ป่าไม้เปลี่ยนไปเหมือนคนละป่า มันเหมือนว่าทั้งสามกำลังวิ่งวนหาทางออกอยู่ในความมืดที่ถูกแทนที่ด้วยม่านฝน พวกเขาไม่สามารถจับจุดสังเกตอะไรได้เลย ไม่ต้องถามถึงทางกลับอุทยานให้มากความ แค่ทางที่พวกเขาเพิ่งแยกจากคณะเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ คือทิศไหน พวกเขาก็ไม่รู้ แล้วในเวลานี้ กระทั่งไม้เหลือบไปเห็นสิ่งปลูกสร้างบางอย่าง ซึ่งไม่น่าจะมีอยู่กลางป่าลึกเช่นนี้ เพิงพักแบบยกสูงหลังคาเล็กๆ ที่เปิดโล่งทั้งสี่ด้าน ตั้งอยู่บนเดินดิน ห่างออกไปจากจุดที่พวกตนหันรีหันขวางอยู่ ไม่เกิน50 เมตร เพียงแต่ม่านฝนที่กระหน่ำลงมาอย่างหนักนั้นอาจทำให้เพื่อนทั้งสองไม่เห็นเขาก็เท่านั้น และที่น่าประหลาดใจมากไปกว่านั้นคือ ไม้มองเห็นเงาตะคุ่มของใครคนหนึ่งนั่งอยู่บนเพิงพักนั้น ซ้ำยังทำท่ากวักมือเรียกพวกเขาอยู่อีกต่างหาก เฮ้ย นั่น ตรงนั้นมีเพิงอยู่ มีคนอยู่นั่นด้วยว่ะ ไม้ร้องบอกสุดเสียง พร้อมกับเหยาตรงไปที่นั่นทันที ต้อมและพงยังมองไม่เห็นอะไร นอกจากม่านฝนขาวโพลนและแผ่นหลังของไม้ที่กำลังหายไปในนั้น ทั้งคู่วิ่งตามหลังไม้ไปติดๆ แต่แล้วอยู่ดีๆ ไม้ก็หายไปดื้อๆ เช่นเดียวกันกับท่านฝน ต้อมและพงยืนงงเป็นไก่ตาแตก เมื่อเขาวิ่งทะลุผ่านมัน แล้วพบว่าตนยืนอยู่กลางผืนป่าที่เปียกชุ่ม เสียงซู่ซ่าดังอยู่ด้านหลัง นี่กระมังที่เขาเรียกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า ทั้งที่จุดซึ่งพวกเขายืนอยู่ไม่มีละอองฝนเลยสักนิด แต่ด้านหลังห่างออกไปสัก10 เมตร ม่านฝนขาวโพลนกลับยังตกหนักอยู่เช่นเดิม และยิ่งไปกว่านั้น ไม้ที่พวกเขามั่นใจว่าวิ่งนำหน้าเขาอยู่ จู่ๆก็หายไป กลับไปปรากฏตัวอยู่ด้านหลัง พวกเขาวิ่งเลยไม้มาตั้งแต่เมื่อไหร่ ไม่มีใครทราบ แต่ที่แน่ๆ ไม้กำลังวิ่งทิ้งห่างออกไปเรื่อยๆ พร้อมๆกับหาฝนตามเขาไปติดๆ เฮ้ย ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ ต้อมพยายามร้องเรียกแล้ววิ่งตามแต่มันไม่ทัน ที่สุดทั้งห่าฝนนั้น ทั้งเพื่อนของเขาก็หายไปในหมู่แมกไม้หนาทึบ โดยที่ทั้งคู่ตามไม่ทัน
อะไรของมันวะ ทั้งไอ้ไม้ทั้งไอ้ฝนนั่น
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ ต้อมตอบเสียงแหบพร่า สับสนกับสิ่งที่เจอ จนจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วในขณะนี้ ทางด้านของไม้ เขาวิ่งโดยไม่เหลียวหลัง มุ่งตรงสู่เพิงพักที่เห็น โดยคิดว่าเพื่อนทั้งสองคงกำลังกวดตามมาติดๆ แต่แล้วเมื่อเขาถึงเนินสูง และพยายามปีนป่ายขึ้นไปด้วยความยากลำบาก เพราะผืนดินเปียกและลื่น ปรากฏว่าด้านหลังของเขาไม่มีใครตามมาเลย ต้อมและพงหายไปอย่างไร้ร่องรอย
ขึ้นมาก่อนไอ้หนุ่ม ขึ้นมาหลบฝนบนนี้ก่อน
เสียงแหบแห้งของคนที่นั่งอยู่บนเพิงพักร้องเรียก ไม้ไม่มีทางเลือก ไต่กระไดขึ้นไปนั่งตัวเปียกหอบหายใจที แล้วพยายามเพ่งมองผ่านม่านฝน หวังว่าจะเห็นวี่แววของเพื่อนทั้งสอง แต่ก็ไม่ ทั้งต้อมและพงหายตัวไปแล้วจริงๆ
มาจากไหน ทำไมถึงมาเดินด้อมๆอยู่กลางป่าแบบนี้
ผู้อยู่ก่อนถามขึ้นอีกครั้ง ไม้หันไปพินิจดูอย่างละเอียด เห็นว่าเป็นชายชราคนหนึ่ง เสื้อผ้าของเขาเก่าซอมซ่อ รอยขาดและรอยปะ มีให้เห็นอยู่เนืองๆ ชายชราคนนั้นทุกอนูบ่งบอกว่าเป็นเพียงชาวสวนชาวไร่ธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น อาวุธอันตรายก็มีให้เห็น แต่อยู่ไกลมือ ปืนแก๊ปกระบอกเก่าคร่ำคร่าที่พาดอยู่มุมหนึ่งของเพิง และพร้าหัวตัดคมขาววับอีกหนึ่งเล่มที่เสียบคาอยู่บนหลังคาเพิงพัก อย่างไรก็ดี ไม่คิดว่าชายชราคนดังกล่าวไม่มีท่าทีประสงค์ร้ายต่อเขาเลยสักนิด
ผมบอกไม่ถูกนะครับ
ไม้บอกตามจริง ตอนนี้เขารู้สึกสับสนเป็นที่สุด ห่วงเพื่อนทั้งสองก็ห่วง ห่วงตัวเองก็ห่วง แต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกปลอดภัย เพราะว่าเวลานี้เขาอยู่กับใครอีกคน แม้จะเป็นคนแปลกหน้า แต่ท่าทางก็บอกว่าเป็นมิตรมิใช่ศัตรู แล้วที่นี่มันที่ไหนกันเหรอครับ เป็นป่าที่อยู่ในเขตอุทยานหรือเปล่า
อุทยาน ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่
ชายชราคนนั้นบอกพร้อมกับเอื้อมมือไปยังด้ามมีด ไม้ใจหายวาบ เมื่อคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่แล้วก็ถอนใจยาวออกมา เพราะชายชราคนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะคว้าด้ามมีดอย่างที่คิด แต่เพียงดึงเอาถุงพลาสติกเก่าๆที่ซุกอยู่ข้างๆออกมา มันเป็นห่อยาเส้น ไม่ใช่อย่างอื่น ไม้ถึงกับสำลักน้ำลาย แค่นหัวเราะแห้งออกมา จนชายชราเหลือบตามองด้วยความสงสัย
อะไร คิดว่าข้าจะปาดคอเอ็งหรือยังไง
เปล่าครับ ไม้ปฏิเสธทันควัน ความจริงก็คิดนั่นแหละครับ แต่สุดท้ายก็ต้องบอกความจริงออกไป
<laughs> ข้าจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไร ข้าเองแล้วมันได้อะไรขึ้นมา
ชายชราบอก พร้อมกับชันเข่าขึ้นข้างหนึ่ง จัดการพันใบจากมวนยาเส้นด้วยอาการเชื่องช้า สายฝนยังคงโปรยปราย ยังไม่มีทีท่าว่าจะขาดช่วง ความกังวลของไม้เริ่มมีมากขึ้นเป็นลำดับ ต้อมและพงจะเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้ทั้งคู่หลงไปอยู่เสียที่ไหน และยิ่งไปกว่านั้น ตัวเขาเล่าอยู่ในแห่งหนตำบลใด
ข้ามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง ถือเสียว่าข้าเวลารอฝนหยุดกันแล้วกันนะ
จู่ๆชายชราตรงหน้าก็เปิดปากออกมาเสียงพร่า ไม้สะดุ้งโหยงหลุดจากภวังค์ตั้งใจจะปฏิเสธแต่ช้าไปเสียแล้ว เพราะชายชราพ่นควันที่อัดเก็บกักเอาไว้ในปอดออกมาเป็นทางยาวแล้วเริ่มเล่าด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย
ป่าแห่งนี้อยู่นอกเขตอุทยานอะไรนั่นที่เอ็งว่า แต่เป็นที่ที่ชาวบ้านไม่มีที่ไร่ที่นาด้านล่าง บากบั่นขึ้นมาจับจองหักร้างถางพง จนเกิดเป็นที่ดินโล่งๆ พอให้ปลูกข้าวโพดปลูกถั่วได้ แน่นอนว่าการที่ชาวบ้านกระทำแบบนั้นมันผิดกฎหมาย ครั้งแล้วครั้งเล่าที่สวนข้าวโพดของพวกเขาถูกเผาวอดไม่เหลือชิ้นดีมันไม่ใช่ผลงานของใครที่ไหน ก็มาจากพวกป่าไม้ที่พยายามสกัดกั้นไม่ให้ชาวบ้านลุกคืบขึ้นป่ามาทำมาหากิน จนป่าไม่เกิดความเสียหาย ทางเจ้าหน้าที่ใช้ทุกวิถีทาง ตั้งแต่ไม้อ่อนคือการเจรจาขอร้อง ไปจนถึงไม้แข็งคือการบุกจับเพื่อดำเนินคดี แม้จะพูดแบบนั้น แต่พอเอาเข้าจริงๆ ก็แค่ตักเตือนว่าอย่าลุกล้ำเพราะผืนป่าแห่งนี้ทางราชการได้ประกาศแล้วว่าเป็นป่าสงวน แค่ต้องสู้รบตบมือกับพวกลักลอบตัดไม้ก็วุ่นวายพอแล้ว ยังจะต้องมาแบ่งกำลังมาคอยตามล้างตามเช็ดชาวบ้านที่ไม่ยอมฟังคำสั่งข้อห้ามเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัว อ้างแต่ว่าลำบากแล้วบุกรุกเข้ามาถากถางจนป่าเป็นเขาหัวโล้น สุดท้ายพอถูกจับดำเนินคดีก็เกิดเป็นข้อพิพาททางกรมป่าไม้เองก็ลำบากใจ เพราะเจ้าหน้าที่มากกว่าครึ่งก็เป็นคนพื้นถิ่นไม่ใช่ใครที่ไหน การต้องเห็นพ่อแม่ญาติพี่น้องต้องถูกจับมันคงไม่ใช่เรื่องสนุกแต่อย่างใดเรื่องที่ว่าฝ่ายเจ้าหน้าที่ห้ามส่วนชาวบ้านรุกนั้นเป็นปัญหาเรื้อรังมานานโขกระทั่งวันหนึ่งเรื่องร้ายแรงก็เกิดขึ้นเมื่อมีคนพบศพชาวบ้านที่ลักลอบขึ้นมาทำไร่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยมเขาถูกฟันจนเป็นแผลฉกรรจ์ทั้งตัวศีรษะถูกบั่นออกไปโยนทิ้งไกลจากลำตัวที่นอนจมกองเลือดอยู่บนเพิงหลายเมตรคนพบศพคือคณะเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่ออกเดินลาดตระเวนในเช้าวันหนึ่งเขาพบเพิงพักที่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆจึงตั้งใจเข้าไปตรวจสอบไปถึงก็พบกับภาพน่าสยดสยองนั่นเสียเข้าแล้ว
ฟังมาถึงตรงนี้ไม้สะดุ้งโหยงจ้องเขม็งมองชายชราคนนั้นไม่วางตา อีกฝ่ายก็เหลือบตามองเขาเช่นเดียวกันแล้วจังหวะนรกก็เกิดขึ้นเมื่อไฟแช็กที่แกพยายามปัดเพื่อจุดมวนบุหรี่เกิดลุกมือแกค่อมตัวไปข้างหน้าเพื่อหยิบมันเท่านั้นเองเกิดเสียงควักพร้อมๆกับศีรษะของชายชราหลุดร่วงลงจากบ่ากลิ้งหลุนๆไปตามพื้นเพิงพักที่สุดก็ร่วงหายไปยังขอบด้านหนึ่งไม้เบิกตากว้างทำปากพะงาบพะงาบทำอะไรไม่ถูกร่างที่ไร้หัวยังคงนิ่งค้างอยู่ในท่าเอื้อมมือจะหยิบไฟแช็ก เลือดสดๆแดงเข้มทะลักไหลออกมาจากลำคอราวท่อประปาแตกยังไม่นับรวมบาดแผลที่ค่อยๆปรากฏขึ้นทั่วร่างช้าๆแน่แล้วไม้บอกกับตัวเองในใจว่าที่เขาเห็นอยู่นี้เป็นผีอย่างไม่ต้องสงสัยหลังฝนหาใหญ่ที่ตกแบบไม่ลืมหูลืมตาเกิดหยุดเอาดื้อๆหยุดไปเหมือนมีใครสักคนกดปิดสวิตช์นั่นเองทั่วบริเวณจึงโปร่งโล่งสบายมองเห็นได้อย่างชัดถนัดตา
ไอ้ไม้มึงไปอยู่ตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไร
เสียงของต้อมร้องถามด้วยอาการแปลกใจมาจากทางด้านหนึ่งไม้เหลียวมองตามเสียงเพื่อนอย่างตื่นกลัวและเมื่อหันกลับไปตั้งใจจะบอกเพื่อนว่าเขาถูกผีหลอกอยู่ยังเพิงพักแห่งนี้กลับกลายเป็นว่ามันเป็นเพิงร้างผุพังที่ตั้งคล่อมอยู่บนจอมปลวกขนาดใหญ่และที่สำคัญไร้ร่องรอยของผีชายชราหัวขาดคนนั้นมีเพียงเขาและเศษไม้เก่าๆเท่านั้นต้อมและพงวิ่งเข้าไปหาเพื่อนเมื่อเห็นอาการของไม้ไม่สู้ดีพอได้เห็นหน้าเพื่อนไม้ปากคอสั่นปล่อยโฮออกมาดังลั่นพูดแต่ว่าเขาถูกผีหลอกเขาถูกผีหลอกซ้ำๆเท่านั้นต้อมและพงได้แต่มองหน้ากันว่าจะเอาอย่างไรต่อดีเพราะแม้ยามนี้สายฝนที่โปรยปลายจะห่างหายไปแล้วแต่ผืนป่าโดยรอบก็เปลี่ยนไปจนจับทิศจับทางใดๆไม่ได้ช่วยกันพยุงไม้ออกมาจากสร้างเพิงผุพังที่ว่าก่อนจะปรึกษากันถึงเรื่องที่จะต้องทำต่อไปในเวลานี้ จังหวะนั้นเองรุ่นพี่ของต้อมได้ร้องทักขึ้นถามว่ามาทำอะไรกันที่นี่พร้อมทั้งเดินมาหาต้อมบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตนและเพื่อนให้ฟังรวมทั้งไม้ที่ตอนนี้เริ่มได้สติแล้วก็เล่าให้ฟังด้วยเช่นเดียวกันรุ่นพี่ของต้อมได้ยินดังนั้นก็พยักหน้าเนิบมองไปที่ซากเพิงพักแล้วบอกเสียงเรียบ
มันเป็นเรื่องจริงคนที่ว่านั้นชื่อตะลอยแกถูกฆ่าตายที่นี่จริงๆและเพิงนั้นก็เป็นเพิงของแกเพิงที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้พบศพของแกอยู่บนนั้นว่าแต่พวกมึงเถอะเดินกันอีท่าไหนถึงลงมาที่นี่ได้มันคนละทางกับที่พี่พามาเลยนะ
พอดีฝนตกหนักนะพี่พวกผมเลยหาทางไปไม่เจอต้อมบอกรุ่นพี่ของต้อมมองหน้าเขาด้วยอาการสงสัยก่อนจะเลื่อนสายตาจับไปยังใบหน้าของแต่ละคนแล้วถามย้ำอีกครั้ง
ฝนตกฝนตกอะไรที่ไหน
ต้อมตั้งใจจะถามกลับเหมือนกันแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งวาบเมื่อเห็นว่าพื้นดินทั่วบริเวณใบไม้ใบหญ้าล้วนแต่แห้งสนิททั้งที่ก่อนหน้านี้ไม่กี่นาทียังเปียกชุ่มโชกอยู่เลยซ้ำเสื้อผ้าของพวกเขายังแห้งสนิทอีกต่างหากนั่นยิ่งทำให้ต้อมสับสนหนักตัวสั่นเหมือนคนจับไข้ทิ้งตัวลงนั่งหน้าซีดอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยช่างเถอะช่างเถอะไปกลับกันได้แล้วพี่จะพาไปส่ง
แล้วพวกนั้นล่ะครับพวกตัดไม้เถื่อนนั่นล่ะ พงถามณเวลานี้ดูเหมือนพวกเขาจะเป็นคนเดียวที่แสดงอาการตื่นเต้นน้อยที่สุดหรือจะบอกอีกนัยหนึ่งคือควบคุมสติได้มากที่สุดถึงจะถูก
ไม่มีอะไรแล้วล่ะไม่ต้องกังวลไปแล้ว
รุ่นพี่ของต้อมบอกหลังจากต้อมและไม้ทำใจตั้งสติให้เข้าที่เข้าทางเรียบร้อยพวกเขาก็เดินไต่เขากลับมาตามทางด่านที่พวกเขาผ่านมาเมื่อเช้าตลอดทางใช้เวลาในการเดิน 2-3 ชั่วโมงรุ่นพี่คนนั้นไม่พูดจาอะไรเลยต้อมและไม้ตอนนี้อาการตัวรุมหนักหนาวสะท้านไปทั้งสรรพางกายเสียงแสกสากที่เกิดขึ้นจากไก่ป่าหรือสัตว์ที่ตื่นเสียงคนเล่นเอาทั้งคู่สะดุ้งอยู่หลายครั้งทางด้านพงที่ต้องคอยดูเพื่อนทั้งสองเองก็เริ่มมีสีหน้าซีดลงทุกขณะเช่นเดียวกันต้อมแม้จะยังอยู่ในอาการไม่สู้ดีแต่ก็สังเกตได้เอ่ยถามเพื่อนเสียงสั่นว่าเป็นอะไรเพิ่งจะมารู้สึกตัวแล้วกลัวเอาตอนนี้หรือพงใส่หน้าดิกไม่ยอมตอบน้ำตาคลอและบอกว่าให้รีบเดินเถอะตอนนี้เขาอยากจะลงไปข้างล่างใจจะขาดแล้วกระทั่งเวลาบ่ายแก่ที่สุดพวกเขาก็มาถึงเขตอุทยานหลังคาของสำนักงานโผล่พ้นยอดไม้รับแสงตะวันยามเย็นให้เห็นอยู่ลิบๆรุ่นพี่ของต้อมจึงหยุดเดินชี้นิ้วไปยังทางด่านที่ลาดลงสู่เบื้องล่าง
เดินไปตามทางนี้นะไม่เกิน10 นาทีก็ถึงแล้ว
เสร็จแล้วเขาก็เดินย้อนกลับไปทางเดิม ต้อมเข้าใจว่าคงจะกลับไปสมทบกับคนอื่นๆที่เหลือ จึงไม่ได้สนใจจะถามต่อ ทั้งสามเดินลงมาไม่ถึง5 นาที ก็บังเอิญพบกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้อีกชุดหนึ่ง กึ่งวิ่งกึ่งเดิน ขึ้นมาหน้าตาเคร่งเครียด ด้านหลังมีพวกชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนาย เมื่อเห็นพวกเขา เจ้าหน้าที่ก็ถามว่ามาทำอะไรกันที่นี่ ต้อมบอกว่าเขาเป็นรุ่นน้องของเจ้าหน้าที่ป่าไม้คนหนึ่ง พอดีขอติดตามมาเดินป่าด้วย แล้วบังเอิญไปเจอกับคณะตัดไม้ เขาจึงต้องย้อนกลับ รุ่นพี่ของเขาเพิ่งจากไปไม่นาน หากเจ้าหน้าที่ชุดนั้นจะตามไป คงจะทันกันข้างหน้านี้ได้ไม่ยากนัก พอได้ยินแบบนั้น เจ้าหน้าที่ชุดใหม่ก็เลิกคิ้วสูง ถามชื่อเสียงเรียงนามว่ารุ่นพี่ของต้อมเป็นใคร พอต้อมบอกชื่อ พวกเขายิ่งแปลกใจใหญ่
พี่งงไปหมดแล้วน้อง ก็คนที่น้องว่านั่นน่ะ เขาเป็นหัวหน้าชุดลาดตระเวน ที่ถูกกลุ่มคนตัดไม้เถื่อนยิงตายเมื่อ2 วันที่แล้วนี่เอง ชุดของเขาตายเกือบหมดเหลือรอดเพียงคนเดียว เนี่ย พวกพี่ก็กำลังจะนำกำลังขึ้นไปลากไม้เถื่อน ที่พวกมันตัดไว้ลงมานี่แหละ ว่าแต่น้องเถอะเข้าป่าไปได้ยังไง มันอันตรายไม่รู้หรอกหรือ
เท่านั้นเอง พงที่นิ่งอยู่อย่างนานก็ปล่อยโฮออกมาเสียงดังลั่น เขาบอกว่ารู้มาตั้งแต่เดินกลับได้ครึ่งทางแล้วว่า รุ่นพี่ของต้อมไม่ใช่คน เพราะบางครั้งตอนที่ตัวของรุ่นพี่คนนั้นถูกเงาต้นไม้ทาบทับร่างจะขาวซีดชุ่มโชกไปด้วยเลือด ซ้ำกะโหลกซีกขวายังแหว่งวิ่นหายไป เห็นมันสมองขาวขุ่นปนเลือดน่าสยดสยอง ภาพที่เห็นนั้นก็มามาหายหาย แต่เขามั่นใจว่าต้องถูกผีหลอกเขาแล้ว เพราะมันบ่อยจนเขาจำลักษณะบาดแผลได้อย่างชัดเจน ทั้งสามลงกลับไปถึงทำการอุทยานได้อย่างปลอดภัย โดยมีเจ้าหน้าที่2-3คนเดินไปส่ง ต้อมยังไม่แน่ใจคิดว่าตนเองคงจับไข้จนหูเฟื่อน ถามย้ำอีกครั้งถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น จากที่ได้รับฟังมาอีกครั้ง เมื่อ2 วันที่แล้ว ชุดของรุ่นพี่เขาเดินลาดตระเวนตามปกติ แต่บังเอิญพบกับคณะตัดไม้เถื่อนเข้า เมื่อก่อนไม่มีการปะทะ เพราะคณะตัดไม้ส่วนใหญ่เป็นชาวบ้าน แต่ครั้งนั้นไม่เหมือนกัน เพราะกลุ่มที่ลักลอบเข้ามานั้น น่าจะเป็นกลุ่มที่นายทุนเงินหนา จ้างมาอีกทีหนึ่ง พอรู้ว่าป่าไม้มา ก็ยิงใส่ไม่ร้องถาม ผลคือเจ้าหน้าที่เสียชีวิต5 นาย คนที่รอดชีวิตวิทยุแจ้งให้กองหนุนตามขึ้นไปช่วย แต่ก็ช้าไป นอกจากคนร้ายที่ถูกยิงตาย4คนที่เหลือหนีรอดไปได้และร่างไร้วิญญาณของทั้งเจ้าหน้าที่และคนร้ายก็ถูกลำเลียงลงไปในบ่ายของวันนั้นซึ่งก็เป็นวันเดียวกันกับที่ต้อมไปพบรุ่นพี่ที่บ้านพักเพื่อหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวและรุ่นพี่คนที่ตายก็แนะนำให้พวกเขามาเดินป่าในวันนี้กว่าที่ต้อมและคนอื่นๆจะหายไข้เวลาก็ล่วงเลยจนผ่านพ้นงานศพไปแล้วต้อมนัดคนอื่นๆไปไหว้อัฐิของรุ่นพี่ซึ่งเก็บอยู่ที่วัดแถวบ้านภาพขาวดำบอกชื่อและวันชาตามรณะมันบ่งบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงต้อมวางดอกไม้ไว้ที่หน้าสถูปก่อนกล่าวเสียงสั่น ใจร้ายจริงนะพี่หลอกผมตั้งแต่เริ่มเลยนะมึงยังดีกูนี่โดนหลอกซ้ำซ้อนจนหลอนไปหมดแล้วเนี่ยผมบนหัวไม่เหลือสักเส้นแล้วเนี่ย
ไม้ว่าพร้อมถอดหมวกให้ดูเพื่อนทั้งสองก็เห็นเป็นเช่นนั้นทั้งคู่พูดคุยกันโดยที่พงเอาแต่นั่งก้มหน้านิ่งพอออกจากวัดได้เท่านั้นพงรั้งแขนเพื่อนทั้งสองเอาไว้แล้วบอกปากคอสั่น
ไอ้ต้อม พงพี่เขาบอกว่าหยอกเล่นเฉยๆว่าต้อมและไม้เหลียวมองหน้าเพื่อนด้วยความแปลกใจพงบอกว่าเมื่อครู่ตอนที่ต้อมตัดพ้อผีรุ่นพี่คนนั้นมายืนอยู่ด้านหลังค้อมตัวลงมากระซิบข้างหูบอกอย่างที่เขาบอกไปพันลมเย็นๆพัดวูบเข้าใส่ทั้งสามจนเริ่มหนาวสะท้านขนลุกวาบ ดูท่ากูจะกลับไปจับไข้อีกแล้วมั้งเนี่ย
ต้อมบ่นลอยๆแล้วทั้งสามก็ออกจากวัดไปแม้ไม่ต้องบอกกันแต่ต่างคนต่างคิดว่าคงต้องพักเรื่องเที่ยวป่าไว้ก่อนและคงอีกนานทีเดียวกว่าจะทำใจลืมเรื่องนี้ได้ สยองวันเดินป่า ประพันธ์โดยไตรโศก